อะไรเราในเมื่อเราอยู่สบายสบายตาเราก็โตเล็กน้อยในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรเลย หัวโยกหัวย่องต่อฉันธรรมดามาก ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ ไม่ต้องใช้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันเลยค่ะ เป็นที่ติด iPad โทรศัพท์นะคะ มาค่ะ ที่เราอยากได้เราเราอยากได้ตัวนี้ มาแกะกันเลยค่ะ นะคะ เหมือนว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะได้เป็นช้าง มา มาแกะกันเลยค่ะ อู้ มันได้เป็นหนู หนู หนูคือตัว ตัวนี้เลย อืม มา นะ นะคะ ก็มาติดกันเลยค่ะ
เอ้ย
ตกใจ
เออ
ที่เราจะติดเราจะติดไปตรงนี้แล้วก็ตั้ง นะ จึ๊บ
เออ
มันเป็น
โอ้ติดมือนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันจะเป็น แบบ
โอ้อืม
ว้ายกล้อง นะคะ
อืมเอาเอาเอา เข้าไปเลยมึงมือกู
มันจะเป็นแบบนี้ ก็ รู้สึกเหมือนว่าทำไมมันเอียงเอียงแฮะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนปิดก็ ปิดอย่าง นี้ ตอนเปิดก็ เป็นอย่างนี้ มาค่ะ จึ๊บก็จะแกะ ปึ้ง เหนียว แล้วก็ แปะ ไป ตรงนี้อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ นี่ทุกคน ได้แล้ว น่ารักมาก แค่นี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นอี
จะไปตรงไหนแปะเลยนั่นน่ะ
พีสองนะทุกคน
จะไปตรงไหน
กลับไปดู อี พี สองกันเลยนะคะ
อยู่ในได้
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อ อี พี สองให้นะคะ ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นที่หมุนนะคะ
บ้า
แล้วก็จะไปแกะกันเลยค่ะ
มาดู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 
ทุกคนเราแกะมาแล้ว มันจะเป็น อุ๊ย มันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นอุ้ง
หมุนได้แต่ไม่มีอะไรออกมาเลย
เธอเจาะรูเรียงอ่ะ เจาะลงข้างล่าง
ยัง
มันไม่เห็นเลยอ่ะ
อุ้ยทุกคนดูข้างใน ไม่มีอะไร
หมุนเร็วสามลูกเลย
แป๊บนึงนะคะ อืม อืม แกะ ยาก อืม แกะยากมาก จิบ เออ คือใครมีที่กรีดปะ
อ๋อลืมใส่ไมค์ครับแป๊บนึงนะครับขอใส่ไมค์นิดนึงนะครับ ลืมไมค์ครับลืมไมค์
มันจะขอหน่อย แกะไม่ได้นะคะ
อันตรายนะใช้เสร็จต้องกลับ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะอัตเตแมะ
อาเต้แม่ อาเต้แม่
กินให้มันหมดหมดปะ
ซ้ายเป็ดให้หน่อยสักครู่นึง
เออเออมันเป็นอย่างเงี้ย
จ้า
ก็ก็ก็
พอใช้ เสียบยังไม่ทัน
เต้แม่
เสียบยังไม่ถึงหนึ่งนาที
คือ มันเป็นอย่างนี้
อาเต้แม่
นี่เป็นอะไรเนี่ย เออเออ
อาเต้แม่ ฮัลโหล เออไม่เห็นเราเลยไหม ไม่เห็นเราเลย
เฮ้ย โอ้ยไอ
อืมเยี่ยมเลย
โหไก่ปวด
เอามาปิดปิดปิดเอาขึ้นมาทำไม
ทำไมจะเป็นอย่างนี้
นี่มันเอาขึ้นไม่ได้ เราจะหมุนออกมาไง
ทำไมทำไม
เฮ้ยข้างในมันมีตัวด้วย
ทำไมไม่ไลฟ์เลยวะ
ไม่หมุนออกมา
ก็จะเปิดดูข้างในไง
ไม่อยากไปก่อนค่อยไลฟ์ก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องเอาออก มันก็ตกลงมานะ นั่นไงเห็นไหมพูดบนทางขาดคำนี้
เปิดได้
เนี่ยดูเขาสิคะทุกคนเขาไม่ยอมฟัง
ไปโยนมาเตียงเลย
อืมเป็นไม่เป็นจัง
อ่า
บุ๊ก
ใช่
เฮ้ยยังให้กล้องเห็นสิแป๊บนึง
แล้วมันต้องเล่นยังไงอ่ะ
แป๊บนึงนะ ขอดูก่อน
อ่ะ
มันขึ้นอย่างนี้มันขึ้น ไม่ต้องหมุนมันยังไม่มา ไม่ให้กล้องเห็นน่ะ
อืม
นี่นี่กำลังแย่งกันโชว์กล้องนะเนี่ย
ออกมาไหม
เอามาแล้ว
เธอก็เอาไปสี่หนึ่งลูก
อันหนึ่งลูก อยากรับ
แกะแกะ
หนูจะไม่แกะ
แกะเลย แกะเลย
คือ
หัว
เฮ้ยเป็นคุโรมินะ
คุโรมิจังต่อไปตาเราค่ะ ทำไมวะ ลืมอ่ะ
ผิดทาง
ไม่เป็นไร หมุนทางไหนก็เหมือนกันแหละ ขอขอดูเองก่อนนะคะเพราะว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
สีเขียวนะคะสีเขียวทำไมมันหนักๆเดี๋ยวก่อน ไม่แต่แต่อีกคนเมื่อกี้ค่ะ เป็นซีนามอนโรแต๋วนะคะน่ารักนะ
หมุน
เป็นพกจด้วยนะ
อุ้ย เอามันแล้ว
น้องเป็นพกจ เป็นพกจ
อ้าว แล้วแล้วกล่องเมื่อกี้แล้วแล้วอันนี้ของเมื่อกี้ค่ะ
อยู่กับอยู่กับฉัน
อัตเมะ
คุรุมิเอ้ย
อุ้ยปั๊ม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 บุลิน
ปอปาปุร น เลิศ ทำไมมันแออัดกันอยู่ตรงนี้อุ้ยขอโทษค่ะ ลูกที่สองของอ้ายแล้วนะจ๊ะ หมูจ้ะ
สีชมพู
น้องก็ได้น้องมาเป็นสีชมพูคะ อ้าว อ้ายตัวอะไรวะลืมชื่อ
อุ้ย ไม่เมโลดี้
ไมเมโลดี้ไมเมโลใจค่ะนะนะ โอ้มาก
สินสินค้าของเรามาจากพารากอนนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
พารากอนไงคะ
เราไปที่มาจาก Happy Micro Happy Micro Happy Micro
มันไม่ลงมาเลยเนาะ
มาไหมอ่ะฮัลโหล
อืมอ๋อ
ค่ะ
อ๋อตกลงไอ้ที่หมุนนี่ไม่มีไม่มีประโยชน์เลย
ฮะ มันคือตัวเอียง
เอ่ออะไรจุกุจักอย่างอันนี้ของเราค่ะ
จุกู
ไม่มา อันนี้มาแล้วเย้กล่องนี้ขอโอเค อันนี้หนักคุโรมิจัง
อืม
คุโรมิ คุโร
อืม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มินะ อันนี้มันตะมุตะมิแล้ว
แกดูหน้ามันดิ
อืม
ดูตามดิ
เอ้ยงั้นตัวนี้เป็นของฉัน
ไม่ไม่เกี่ยว คุโรมิจังคุโรมิจัง
ไม่แม่ตัวนี้กลับมามี
เอาไอ้กิ๊บไปบ้าง
เราก็ต้องมาเลย
น่ารัก
เราจะ
แล้วมันทกจอไหมเหรอ
มา กับน้องสู่กล่อง กัน
ไม่
อะไรกับน้องสู่กองกัน
เราขอกล่องนะ
เอ้ยไม่ได้เราจะเอาไปเล่น้ต่อ
ได ไม่เอาเราจะไปประดิษฐ์ต่อ
นี่นะคะเราก็จะเอาไปปุ๊บ ก็ปิด
อ่า
แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
ตกตรงกันเอาเอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย